หนึ่งสองสามยกครับ
โอ้โห ผมพูดก่อน
ผิดอีกแล้วว่า
ผมผมขอพูดก่อนเลย
ไม่ใช่แต่ทุกคนยกโทมัสหมดเลยนะลูก
ไม่เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่
ใช่
แป๊บนึง
เอา
บ้านนู้นยกใครกัน โทมัสน้ำปิงยกใคร
เห็นไหมล่ะ
มันมีเปลี่ยนใจแล้วขอแทงสวนเป็นคนนี้ดีกว่า
เอาใช่ถูกต้องน้ำปิง
ทำไมล่ะน้องปิงทำไมล่ะ
น้ำปิงว่า
เพราะว่า น้ำปิงว่า
เขาจะมีอะไรในแววตา
อ่
คือน้อง
ใช่ใช่
า
ผมคนนี้ผมสนิทมากแล้วผมค่อน
ใช่
เออ
ข้างมองแววตาเขาออก
มองออก
ทุกครั้งที่ผมแบบดึงเขาไปเดินด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
เออ เขาห่วงเหรอห่วงเหรอ
แล้วพี่โทต้องไปเดินกับพี่เก่งอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะมีแววตาวอกแวก
วอกแวก
ว่าแบบพี่เขาอยู่ไหน
feel ไอ้ feel ห่วง
พี่เขาอยู่ไหน
ทั้งห่วงทั้งห่วง
ห่วงอยู่
เอ
แล้วแบบ
อ
เล่นกับเราอยู่ก็เออพี่โทอยู่ไหนพี่โทอยู่ไหน
เออ หัน
อ่
แววตามัน
หลัง
า
สื่อไง
หันหน้าหันหลังแต่ว่าถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีนะครับตอนที่เดินอ่ะ
ครับ
น้ำปิงกับน้องก้องอ่ะจะอยู่ข้างหลังโทมัสกับพี่เก่ง
เออ
เหมือนกับว่ากำลังแบบ
แล้วไง
ดูแบบสังเกตอะไรในตัวพี่อยู่หรอ
เออน่ะ
ไม่ยอมอยู่หน้าเลยครับน้องก้อง
อันนี้จริงหรือเปล่าครับท่าน
ก้องครับก้องครับเขาบอกว่าคุณเป็นคนขี้ห่วงจริงไหมครับ
ผมว่าไม่เท่าพี่โทครับ
ยังไง
คือผมว่ารู้สึกว่าพี่โทอ่ะขี้ห่วงกว่า
เออ
เพราะว่าแบบว่าผมเชื่อว่า
พี่โทเขาห่วงอะไรบ้าง
อ่ะอย่างแรกเลยพี่โทอ่ะห่วงของกิน
อ่าห่วงของกินจริงไหมโท
ไม่จริง
จริง
ไม่จริงเลยครับถ้าเกิดว่าคนอื่นแบบอยากกินผมก็แบบให้กินเลยอย่างนี้
เออ
แต่ในทางกลับกันน้องก้องเป็นคนที่ห่วงของกินมาก
เออ
คือผมจะขอว่าน้องก้องครับแบบขอกินหน่อยได้ไหมน้องก้องก็บอกว่าพี่โทก็ไปสั่งเองสิ
นี่
อืมน้องก้องไม่ให้กินหรอกนะ
นี่ เออ
ไม่ก็ผมมาถามแล้วว่าพี่โทอ่ะจะสั่งไหมจะสั่งเผื่อ
เออ
พี่โทบอกไม่เอาพี่ไม่กิน
อ่า
พอขอกล้องมาพี่โทก็บอกว่าจะมาขอกิน
เราก็เลยไม่ให้
แล้วน้องก้องให้กินไหม
ใช่เราก็เลยไม่เราก็เลยไม่ให้
นี่ไงก็น้องก้องห่วงห่วงอ่ะ
ก็พี่โทไม่เอาอ่ะ
อัพ วันนี้เลยเพิ่งเกิดเลย
ยังไงโทมัสยังไง
ตอนแต่งหน้าทุกคน
ยังไงครับ
คือผมอะได้แบบแบบซื้อชามาใช่ไหม
เออ
ผมแบบน้องก้องก็ได้ชาผลไม้มาแล้วผมก็ได้แบบชาเอ่อสีเขียว
เออ จ้า
ใช่แล้วผมก็กิน
yellow
สีเขียวสีเขียวโอเคผมก็เลยแบบเอ้ยกินชาสีเขียวแล้วแบบก็ถามน้องก้องว่าเอ้ยน้องก้องแบบพี่ขอกินชาของน้องก้องหน่อยได้ไหม
เออ
น้องก้องบอกว่าไม่แน่จริงก็ไปซื้อเองสิ
เออ
เพราะว่าน้องไม่ให้จะกินคนเดียวให้หมดเลย
เออกล้องครับยังไงครับ
คือประโยคหลังอะก็ไม่ได้พูด
แต่ประโยคแรกพูดใช่ไหม
เราต้องแก้ต่างเราต้องแก้ต่างให้ตัวเองแล้วครับ
คือประโยคแรกอะก็พูด ก็ไม่ก็คือ
สรุปเรายอมรับไหมว่าเราเป็นคนขี้หวงกว่าเขายอมไหม
เป็นเป็นบางครั้งนะครับเป็นบางครั้งแล้วกัน
อ่าเป็นบางครั้ง
บางครั้งทุกวันเลยน้องก้อง
พี่เก่งช่วยกล้องหน่อยสิพี่เก่งยกพี่โทใช่ไหม
ฮะเรื่องอะไรอ่ะ
พี่เก่งยกพี่
เก่งทำไมโทมัสขี้หวงยังไงครับ
ฮะ โทมัสขี้ห่วงมากครับ
ใช่โอ้โหพี่เก่ง
เช่นอะไรครับ
ยังไงครับพี่เก่งยังไงครับ
ครับเช่น เช่น
เช่นเร็วลุ้นลุ้นมากตอนนี้ลุ้นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจเลยแก
ใช่ พี่อ๋อใช่ไหม
ลดมาก
ใช่ไหม
ขอเสียงปรบมือให้เก่งค่ะ และข้อนี้ก็ทำไปไม่ได้อีกนะครับ ดังนั้นสกอร์คุณยังอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับ ข้อสุดท้ายนี้เป็นความหวังสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดคุณทำชนะคุณจะชนะคุ้มทันที พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ใคร ขี้อ้อนที่สุดครับ
โอ้
หนึ่งสองสามยกครับ
เออ
เอา
โทมัสใช่ใช่โทมัส โทมัส
นี่ไม่ใช่
แฟนๆยกใครกัน
โทมัส
แฟนๆยกโทมัสกันเกือบหมดอาจจะฝั่งยกพี่ก้องอยู่นะ มียกพี่ก้องอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่ยกโทมัสกันหมดเลยอะโทมัสยังไง เราขี้อ้อนจริงหรือเปล่า
ไม่เท่าน้องก้องครับ
ไม่จริงอันเนี้ยไม่จริงเลย
ปุ๊ได้น้องก้อง
อะไร
คือ เล่าเลยวันนี้
เอาจริงๆนะ เราอะดูมีพิรุธสุดเลย
ใช่
เราต้องเล่าแล้วแหละว่าเราขี้อ้อนยังไง เราอะดูมีพิรุธสุดเลย
อ่ะอ่ะเออใช่ใช่อ่ะพี่โทเล่าหน่อยพี่โทขี้อ้อนยังไง
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ไม่ผมแบบเป็นคนที่อ้อนไม่เก่งเลยจริงๆอ่ะอ่ะมีตอนไหนที่พี่อ้อนน้องก้องบ้าง
โอ้
ทุกตอน
จำจำได้หรือเปล่า
ทุกตอน
ขอมาสักอันหนึ่ง
เล่าไม่หมด
อ่ะก็เล่ามาสิ
อ่ะงั้นกล้องเล่าเลยพี่เขาขี้อ้อนยังไงครับ
อืม
อ่ะพี่โทพูดก่อนกล้องคิดไม่ออกเลย
พี่ก็พูด พูดของน้องก้องอะได้
อ่าไหนไหน
คือเมื่อตอน makeup อยู่ใช่ไหมครับ
ครับวันนี้เลยเหรอเหตุการณ์วันนี้เลยเหรอ
วัน วันนี้
อะยังไง
สดๆร้อนๆผมก็แบบใส่ hoodie แล้วก็แบบ ก็ใส่ทับอย่างนี้เพราะแบบหนาวใช่ไหมครับ แต่ว่าพอน้องก้องมาถึงปั๊บอะ
เออ ยังไง
น้องก้องอะเอา hoodie มารัดคอผม แล้วก็เล่นดึงดึงอย่างนี้
อ้อน
อ่อนอย่าง
อ่า
อันนี้เรียกอ้อนหรือทำร้าย อ้อนใช่ไหม กองอ้อนเขาไหมอย่างนี้
ใช่ครับผม
อ้าวงั้นก็ต้องยอมรับสิว่าเราขี้อ้อนกว่าอ้าว
อ๋อไม่ใช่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 
อ้าวกองกอง
แบบไปแกล้งเฉยๆแต่ว่าก็คิดออกแล้วครับพี่โทเคยยังไง
ยังไงครับ
คือพี่โทอ่ะแบบจะชอบนั่งอยู่ที่โซฟาใช่ไหมออฟฟิศแล้วพอกล้องเดินมาพี่โทชอบทำมืออย่างนี้
เออ ทำยังไงครับ ไอ้แปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไร
ใช่อยากรู้เหมือนพี่โทแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าพี่เป็น เอ่อพี่เป็นปลาหมึก
ไม่ใช
เป็นเป็นป่ลาหมึกเหรอ
เป็นปลาหมึก
มันมีความหมายมากกว่านั้นพี่รู้
ใช่ก็ก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะมีความหมายมากกว่านั้น
ยังไงมันมีความหมายว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรครับน้องก้องพี่ไม่รู้เลย
เก่งน้ำปิงครับมันแปลว่าอะไรได้บ้างนะท่าแบบนี้
เอาขอดูอีกทีได้ไหมครับ
มัน
หนึ่งสองสาม
มันแปลว่าเติมแมวฮะ
มันแปลว่ามาเติมแมวหน่อย
มันมันไม่ได้มีแค่ท่านะมันมี inner ด้วย
เออ ยังไงครับ
เฮ้ยเหมือนมาก
เหมือนว่าเหมือนว่า
เหมือนมาก
มันมีมันมีกระพริบตาด้วย
หรอ
ใช่
อาจจะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เขาทำหรือเราทำ
โทรทำ
อ๋อ
อุ้ย ครั้งนี้ใครทำนะครับ
มีพิรุธแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้ใครทำนะฮะ
เออใครทำแน่ๆเมื่อกี้ใครทำ
ไม่ใช่เมื่อกี้โทมัสทำใช่ไหม
ใช่นึกออกไหม
คุณไปสอนอะไรพี่เก่งหรือเปล่า
เออมีความคล้ายๆเหรอ
เดี๋ยว มีคนมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบคล้ายๆนะครับ
พี่เก่งทำเหรอ
พี่เก่งทำเหรอ
ไม่ได้ทำ
แป๊บนึงนะฉันชอบทีมนี้มากนะอยู่ดีๆทุกคนสามารถเป็นเหยื่อได้ตลอดเวลา เราก็จะถูกลุมได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ตอนนี้เหมือนเล่น werewolf อยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลานะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คนจ้า และข้อนี้นะครับก็ทำไปไม่ได้นะครับดังนั้นสกอร์ที่เราแข่งกันมาสำหรับเกมทายใจนี้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งคะแนนเสมอกันจ้า
ขอบคุณครับ